สนามสุดท้ายตอน
เข้าเส้น
เข้าเส้นเห็นภาพโซเชียลกันคนคอมเมนต์กันบานเลย
ได้ข่าวว่ามียกคันเร่งหรือ
มียกคันเร่งจริง
หรือ
ว่าวเกียร์ว่าวเกียร์
มันวงการ drag อ่ะเวลาแข่งดีเซลอ่ะถ้าหวังผล 1 ตัว 1 run
ถูกต้อง
แล้วถ้า circuit อ่ะเราต้องเตรียมเครื่องไปเยอะขนาดไหน
เต็มที่2ตัวพี่
1คัน2ตัว
1วัน1ตัว
1วัน1ตัวเหมือนกัน
ใช่ครับ
ถามช่างดีกว่า
ครับ
circuit กับ drag เนี่ย การจูนแตกต่างกันไหม
แตกต่างครับผมเพราะว่าอย่าง circuit เนี่ยเขาต้องไม่มีควัน
ต้องไม่มีมันเขาจำกัดควัน
ใช่เขาไม่ให้มีควัน
ส่วน drag
เปิด
เต็มที่
ใช้กล่องอะไรครับ
ECU ครับ
นี่
อยู่น่ารักอยู่เป็น ไอเราพูดไอเราก็เก็บไว้ว่าจะถาม ว่ากูต้องหล่อแล้ว
โดนข้ามไปแดง
เราหล่ออีกแล้ว
ถามให้
อยู่เป็น
ด้านหลังผมก็คือแขกรับเชิญข้างๆผมเนี่ยแขกรับเชิญหมดเลย
สวัสดีครับผม
ไม่ใช่ครับ
ผมแขกรับเชิญครับผมแขกรับเชิญ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ ถัดจากตรงนู้นก็ไม่มีใครไม่รู้จักเขา ยูแปดริ้วหรือเสี่ยยูของเราเองอันนี้ก็เบื้องหลังของยูอีกทีนึงช่างวัด อันนี้ก็ไม่มีใครไม่รู้จักเล่นดีเซลมานานมาก
นานจัด
ไม่ว่าจะเป็นรถ drag หรือรถ circuit
ใช่
คนคนนี้ สุดยอดอยู่แล้ว
เรื่องอะไรครับ
นั่นแหละ
เรื่องรถครับ
ส่วนคนนี้ทั้งประเทศไม่มีใครไม่รู้จักเขาไม่ต้องแนะนำตัวมากจะแนะนำตัวอะไรนักหนา
สวัสดีครับไงสวัสดีครับ
ไม่ต้องแนะนำตัวมากทั้งประเทศไม่มีใครไม่รู้จักอยู่แล้ว
เริ่มจากยูก่อนเลยดีกว่ามีความหลงไหลอะไรเกี่ยวกับรถยนต์ถึงเข้ามาอยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตเนี่ย
ผมเหรอ ผมตามเพื่อน circuit นี่เหรอเพื่อนเลย เห็นมันแข่งที่บางแสนแล้วบรรยากาศมันได้ ผมก็เลยแบบ คืนนั้นผมก็หาซื้อรถเลยพอผมคิดว่าอยากจะเล่นก็คือซื้อคืนนั้นเลยแล้วก็โทรไปชวนเอกชาติ
ปีอะไรวะปี22แล้ว
ปี22แล้วก็โทรไปชวนเอกชาติบอกว่ามึงซื้อรถกับกูคนละคัน
22
มาเล่น circuit
ครับ
เท่านั้นแหละเราก็ได้เริ่มเล่น circuit กันมา
ในการเซ็ตรถกับเครื่องยนต์เนี่ย drag กับ circuit มันต่างกันไหมยากไหม
ต่าง
อะไรยากกว่า
ถามว่าอะไรยากกว่าเหรอถ้าเราเข้าใจแล้วมันก็เหมือนกันนะพี่
มันเป็นคำตอบที่แบบว่า soft มาก
<laughs> ถ้าเราถ้าสมมุติว่าเราเข้าใจมาแล้วพี่มันก็ไม่ได้มีอะไรยาก
ถ้าเราเจออ่ะพูดง่ายๆถ้าไม่เจอพังทั้งทาง
แล้วกว่าจะเจออ่ะ
ใช่
ก็หมดไปเท่าไหร่
โอ้ย
กว่าจะเจอเนี่ย
หมดเป็นล้านพี่
ถ้าเป็น drag เนี่ยกว่าจะเจอเนี่ยใช้เครื่องตัวเดียวไหม
ไม่
circuit อ่ะ
ก็เหมือนกัน
หลายตัวเหมือนกันพี่
ก็ไม่ใช่ตัวแรกแล้วไม่ใช่ตัวเดียว
ใช่ครับ
สมัยก่อนผมเห็นว่ารถ รถ circuit ทำเครื่องแรงมากไม่ได้ เพราะเดี๋ยวหลับวิ่งหลาย ๆ รอบ
ใช่
แต่ช่างวัดคือตอนเนี้ยยุคนี้คือทำแรงได้เลยปะ
ได้เลยครับ500ฝ่าม้า
500 กว่า
ใช่
แม่งเท่ากับรถ drag กันนะไอ้ปอนตอนเนี้ยดีเซลอะ
แรงม้าไม่หนีกัน
มันคือกำหนดควันด้วย
แรงม้าไม่หนีกัน
ครับ
ต้องไม่มี
แต่ถูกกำหนดควันถูกปะ
ใช่
ถามนักขับดีกว่า drag กับ circuit ชอบอันไหนอายุก่อน
ผมเหรอ
circuit อยู่แล้ว
circuit
ที่เข้าใจเราเพราะว่าเราบอกว่าเราชอบ circuit เพราะเราได้ขับ
ใช่
ส่วนมาก drag เราจะจ่าย เราจะไม่ได้ขับ
เราไม่ค่อยได้ขับ
เบสดีกว่า drag กับ circuit
ผมจะบอกว่าชอบทั้งสองอย่างเลยนะแต่จะรัก drag มากกว่าเพราะว่าได้ตังค์เยอะกว่า
โอเค จะได้รู้คนจ้างจะได้รู้คนจ้างจะได้รู้
เลย
เฮ้ยพี่มันสะกิดผมหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ครับคือไปเคลียร์กันเองอันนั้นหลังไมค์
แล้วอย่างเบื้องหลังก็คือพี่โน้ตเป็นผู้จัดการทีมเลยป่ะ
ใช่
ใช่ใช่
ผู้จัดการทีมองโดเลยเนี่ย
ผู้จัดการทีมองโดยากไหมพี่เวลามาดูแลนักแข่งเนี่ยหลายๆคน
ปวดหัว
เอาง่ายๆชาวแก๊งเยอะจัด
เนี่ยต้องบอกว่า
เขาต้องวางแผนทุกอย่างเลย
ปีที่แล้วเนาะก็คือปีแล้วเป็นปีแรกที่มีรถในทีม 11 คันแต่สิ่งที่มันวุ่นวายคือหนึ่งต้องไปจ้างช่างเพิ่ม
ช่าง service เราไม่พอแล้ว
ยังไงก็ไม่พอพี่
ไม่ทัน
คันนึงอะต้องสองคน คนดูรอบนอกดูอะไรทั้งหมดพวกนี้นะ ไหนจะพ่อครัวแม่ครัว
ต้องมีพ่อครัวแม่ครัวด้วยเหรอพี่
เอาไปด้วยพี่
ก็คนในทีมเยอะรถตั้ง11 คัน
ถ้าซื้อมันใช้งบประมาณเยอะ
คือผมคำนวณแล้วถ้าเราซื้อข้าวกล่องกับทำเนี่ยทำกับข้าวกล่องเนี่ยอาจจะไปเบียดกันพี่แต่หนึ่งพอทำเนี่ยมันหนึ่งได้อร่อยกว่าแล้วก็บางทีอ่ะตี 3ยังทำรถอยู่เลยพี่จะไปสั่งข้าวกล่องที่ไหนอ่ะ
ซื้อก็ได้แค่มื้อเดียวทำมันได้หลายมื้อเลือกกับข้าวได้ด้วย
เฮ้ย
บางคนไม่รู้เลยนะเพราะทุกคนจะไปซื้อข้าวกล่องไปสนามซื้อข้าวกล่อง
ไป
ผมทีมใหญ่
ใช่พี่
พี่โน้ตจัดการหมด
ในสมาชิกกับพี่วันแรกอ่ะรวมผู้ติดตามของในทุนทั้งหมดร่วม60 คนนะพี่บอลอยู่ในนี้ก็ได้ แล้วก็รถ600คันหนึ่งที่มีผ้าใบคลุม
พี่โน้ตจัดการเลย
ยาวอ่ะ
ต้องใส่เครื่องไปกี่ตัวเกียร์กี่ลูกยางกี่เส้น
ขอถามคำหนึ่งขอถามคำหนึ่ง
อะไรสแปร์อีก
วงการ drag อ่ะเวลาแข่งดีเซลอ่ะถ้าหวังผล1ตัว1 run
ถูกต้อง
แล้วถ้า circuit อ่ะเราต้องเตรียมเครื่องไปเยอะขนาดไหน
เต็มที่2ตัวพี่
1คัน2ตัว
1วัน1ตัว
1วัน1ตัวเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อแต่มันต่างกันที่ circuit 1วัน1ตัว
ถ้าไม่พัง
แต่รถ drag
ใช่
รถ drag เท่ากับ1 run เท่ากับ1ตัว
ใช่
ถ้าหวังผล
ใช่
ถามช่างดีกว่า
ครับ
circuit กับ drag เนี่ยการจูนแตกต่างกันไหม
แตกต่างครับผมเพราะว่าอย่าง circuit เนี่ยเขาต้องไม่มีควัน
ต้องไม่มีมันเขาจำกัดควัน
ใช่เขาไม่ให้มีควัน
ส่วน drag เต็มที่
ใช้กล่องอะไรครับ
ECU ครับ
นี่
อยู่น่ารักอยู่เป็น
ไอเราพูดไอเราก็เก็บไว้ว่าจะถาม ว่ากูต้องหล่อแล้ว
โดนข้ามไปแดง
เราหล่ออีกแล้ว
ถามให้
อยู่เป็นอะอยู่เป็น แย่งซีนอ่ะ
ปีหน้าเนี่ยที่จะถึง
ปีนี้
ปีนี้เตรียมตัวยังไงบ้างกับการแข่งในเนี่ย ทั้งสองวงการเลย
ปีเนี้ยกติกาทาง
circuit ปวดหัวมากตอนเนี้ย
ใช่เพราะว่าเขากติกาคือเข้มงวดกว่าปีที่แล้วคือหมายถึงว่า ลดภาระกำลังเราลงมาหมดเลย
โอ้โดนทั้งหลีปากด้วยโดนทั้งเพิ่มน้ำหนักด้วย
คราวนี้แม่งเหนื่อยคนขับเหนื่อยช่างเครื่องก็เหนื่อย
เหนื่อย
ต้องไปหากันใหม่พี่
อยากถาม ทั้งยูเบสแล้วก็เนี่ยวันนี้เอกชาติเขาไม่ได้มา เวลาแข่งรถกันเนี่ยสมมติว่าเราถูกตัดเชือกมาเจอกันหรือว่ารอบชิงมาเจอกันเงี้ย
ไม่คะแนนใครดีให้คนนั้นไป
ใช่
ผมพูดคุยกัน
เรื่องตกลงกันแบบนี้ใช่ใครที่มีโอกาส
นี่เขาเรียกว่า team order เนี่ย
ใช่เพราะ
อย่างนี้เรียกว่า team order เนี่ย
อย่างวออ่ะอย่างวอของ UM อ่ะเขาจะ
อันเดียวกัน
ฟัง
คุยกันสมมติอยู่ข้างกันเนี่ยคุยกันได้
คุยกันตลอดเลยไม่ต้องอยู่ข้าง
ด่ากันทั้งทาง
ทีมเดียวกันสมมติว่าสนามเนี่ย ไอ้บิ๊กต้องไปผมก็จะเปิดให้บิ๊กไปก่อนเลยแล้วผมก็จะตามกันไปพอบิ๊กพังก็จะเป็นผมเป็นเอ็มไล่มาไล่ลำดับความคะแนนมาว่าคนไหนคนขึ้นไหนคน
คือจะวางแผนว่าปีเนี้ยใครได้แชมป์เราก็ดูจากสักประมาณสัก3 สนาม4 สนามแรกใครที่แม่งแบบทรงดีหน่อย ไอ้นี่ความจริงไอยูเนี่ยไม่ใช่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวจะให้ได้แชมป์ในปีนี้เลยนะ
ผมก็จะอยู่คลาส
ฟังไว้นะพวกทีมอื่นๆอ่ะในวงการ circuit อ่ะ
ทีมออเดอร์ของจริง
นี่คือทีมออเดอร์ของจริงถ้าเกิดเห็นพวกเขาอยู่แผงหน้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงการปะทะ เพราะพวกมันพร้อมปะทะทุกครั้ง และโคตรน่ากลัว
สนามสุดท้ายตอน เข้าเส้นเห็นภาพโซเชียลกันคนคอมเมนต์กันบานเลย
ได้ข่าวว่ามียกคันเร่ง
มียกคันเร่งจริง
ว่าวเกียร์
ด้วย
มันเป็นคำตอบที่เลี่ยงในการตอบให้แบบคนฟังที่แบบ
ไม่ใช่เพื่อนบอกว่าตกลงกันแล้วสนามเนี่ยมึงเอาที่หนึ่งไปเพราะมึงได้แชมป์ประจำปีมึงเอาที่หนึ่งไปด้วย แล้วผมก็แข่งกันจนแบบว่าหลุดลายหลุดไปหลุดมาแล้วมันก็มาแซงผมแล้วมันก็ให้ผมมาแซงกลับตอนเข้าเส้น มันคือการตกทุกอย่างมันคือการตกลงกันอยู่แล้ว
ก็คือให้
มันรู้
อยู่แล้วว่ายูเนี่ยได้แชมป์ประจำปี
ใช่
ก็เคยอยากให้ได้ที่หนึ่งในสนามนี้ด้วย
ถูกต้อง
ได้ดูเท่ไป
ได้ดูเท่ไปทีเดียว เนี่ยทีมออเดอร์ของจริง
ใช่
คราวนี้มาคุยกันเรื่องวงการ drag กันบ้างนะเมื่อกี้ circuit กันไปเยอะแล้วพอมาถาม drag เนี่ย ต้องถามทั้งยูแล้วก็ช่างวัด ว่า ต้องรถเร็วสุดเท่าไหร่หน้ายาว dragster
ที่ผมทำไว้ก็ 690
690
690 นี่คือดีที่สุดสถิติของรถคันนี้
ใช่ครับ
ก็คือ2 ปีที่แล้วเป็นแชมป์ Souped Up
ใช่
ใช่ครับ
คาดหวังเวลาใหม่
ก็67 68เลยตอนนี้เพราะมันต้องข้ามอย่างเดียวแล้วเพราะว่า มัน69มันก็อยู่ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้แค่จุดหลังมันยากไหม
โหยากจัดผมบอกเลยเนี่ย เตรียมไว้อีกล้าน2 ล้านนะจะพอหรือเปล่า จริง
เอางี้ดีกว่าปีที่แล้วมันมีขัดข้องเล็กๆน้อยๆผมเห็นอยู่
ขัดตั้งแต่ออกเลยแหละไม่ รอบแรกผมเปลี่ยนเทอร์โบก่อนเทอร์โบใหญ่ออก รอบสอง ลูกสูบมันไม่ค่อยมี แค่ burn ก็สูบติดแล้วแค่เนี่ยแค่กอคันเร่งอ่ะกอรอรอบอ่ะแค่กอรอบโอ้โหฟันไอ้นี่ไอระบายออกมาท่วมแล้ววิ่งไม่ได้แล้วแต่ก็ออกไปเบน
ปีที่แล้วหมดเครื่องไปกี่ตัว
โอ้ผมหมดไปเป็น10มั้ง
นับไปเลยครับ run ละตัว
run ละตัว
ใครอย่ามองว่าใช้เครื่องแบบแค่2ตัว3ตัวนะดีเซล
เอาอย่างนี้ดีกว่าเครื่อง1ตัวของดีเซลใช้งบประมาณ
ทำกันนี้ก็ต้อง300,000ต้องมีเนาะ
1ตัว300,000
ประมาณครับ
บางคนคิดว่าดีเซลอึดแบบไม่ใช่นะในการแข่งรถคือแรก
โอ้โห run เดียวก็กลับมาก็ซีแง่เก๋
ก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้ว่าดีเซลในวงการ drag หวังผล1ตัว1ล้าน
ใช่ถ้าหวังผล
จริงใช่ไหม
จริง
ไม่ใช่บางทีซ้อมไม่กับพังแล้ว
บางทีเรา ไปถึงสุดเส้นเรากลับมาได้จริงแต่ว่ามันก็ต้องยกผ่า
ไม่สมบูรณ์แบบแล้วมันไป
แล้วช่างวัดมีทีเด็ดอะไรบ้างในการที่ทำเครื่องยนต์เนี่ยใน เครื่อง
ปีนี้ก็เปิดเลยแล้วกันเนาะปีนี้ก็
เปิดเลยแล้วกัน แค่
ก็มีเสื้อ billet
เสื้อ billet
ใช่ที่พวกผมทำมาปีฝ่าแล้ว
ขอราคาคร่าวๆได้ไหมเขาบอกว่าเสื้อ billet ราคาแพงมาก
ของผมยัง
ราคาไม่เสร็จ
ยังเคาะราคาไม่ได้ครับเพราะว่าด้วยเราซื้อ tool ใหม่อะไรใหม่เยอะครับมันก็ต้อง
ใกล้ได้ทดลองเนี่ย
น่าจะอีก2 วันเนี่ยครับน่าจะเสร็จ
เพราะผมเชื่อว่าวงการดีเซลมันใหญ่มากแล้วก็คนรอติดตามกับคำว่าเสื้อ billet เยอะมากว่ามันจะรอดหรือไม่รอด
เดี๋ยวเราก็จะได้รู้ครับว่ามันรอดหรือไม่รอด
ก็จะได้รู้ว่าจะ
งานอีกที่จะถึง
ครับ
คิดว่าทัน
คิด
ว่าทัน
1 กุมภานี้ได้เห็นแน่นอนเสื้อ billet ดีเซล
ใช่
ของปีที่แล้ว
ในรถคันไหนเอ่ย
คันยูครับ
หน้ายาวยู
ใช่ครับ
อ่ะรอติดตามในรถหน้ายาวยูว่าเสื้อ billet ตัวแรก
พูดไปแล้วลุงทำไม่ทันด้วยนะ
น่าจะทัน
ส่วนเบสกับพี่โน้ตต้องถามพี่โน้ตก่อนปีที่แล้วเขาได้แชมป์ Open Unlimited ก็คือรถ frame รถประตู
รุ่นอะไร
รถ frame ไง
รถ frame
Unlimited
Supermax
Souped Up Supermax
เป็นไงพี่
โอ้พี่ปลดล็อก
ปลดล็อกตัวเอง
คือลุ้นมาหลายปี
ใช่พี่มัน70 70แล้วก็ยกหน้าอยู่อย่างนั้นนะพี่
มันมีอะไรให้คาใจอยู่ตลอดอ่ะ
เป็นคนขับหรือเปล่า
คนขับไหวหรือเปล่า
คนขับมันขับไหวหรือเปล่า
ยกอยู่นั่นนะพี่จนแบบพี่ดูยกกับ70 70จนแบบ
วันนั้นก็ยกแต่6ยกลงเร็ว
ตกลงเร็ว
นิดเดียวพี่ใช่
เวลาวันนั้นเท่าไหร่
691
นี่คือสถิติใหม่ของรถคันนี้
ใช่
ผมว่ามันยกหน้าแม่งต้องมี6 6 8น่าจะมี
แล้วปีนี้พี่โน้ตจะอัปเดตอัปเกรดอะไรกับรถคันนี้ไหม
ก็เนี่ยครับก็
รวมกันอยู่กันเนี่ย
รวมกัน
หมดเลย
คืออย่างนี้คือ
อยู่ด้วยกันหมด
ช่างวัดเนี่ย
อยู่ด้วยกันหมด
เขาพัฒนาร่วมกัน
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวให้ยูลองเสื้อก่อน
ให้ใช้ได้ให้ยูจ่ายตังค์ก่อน
ให้ยูนำไปก่อนเดี๋ยวถ้าผ่านแล้วเราตาม
ผมจะบอกให้
ยูทดลอง
เสื้อตัวแรกกับเสื้อฟรีฟิวเทคสปอนเซอร์
อย่างนี้ค่อยน่าทดลองหน่อย
ให้เบสฝากถึงเรื่องความปลอดภัยในการแข่งรถหน่อย
ครับผมก็ความปลอดภัยในการแข่งรถ ไม่ว่าจะทั้ง drag ทั้ง circuit นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนพี่ๆน้องๆนะครับแต่งชุดให้ครบ
อย่าประมาท
อย่าประมาทมีสตินะครับ มีอุปกรณ์ทุกอย่างอ่ะใส่ให้ครบไม่ว่าจะซ้อม
คืออย่าเดี๋ยวอ่ะอย่าเดี๋ยวเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกรอบนิดเดียวเงี้ยไม่ได้
ที่ผมต้องใส่ทุกครั้งเพราะอะไรผมเคยเจอมาแล้วอุบัติเหตุแบบนี้
เหมือนแบบว่าเฮ้ยออกไปลองแค่นี้ไม่ต้องใส่หรอกอะไรประมาณเนี้ย
เฮ้ยแค่รอบสองรอบเองไม่เป็นไรหรอก
มันจะพลาดตรงนี้มันจะพลาดตรงนี้แหละไอตอนแข่งขันจริงอ่ะเขาบังคับอยู่แล้ว
คือเอาจริงๆนะเรื่องความปลอดภัยอุปกรณ์ safety อ่ะมันไม่ได้ช่วยชีวิตเราให้รอด100%แต่เพียงแค่ว่าจากหนักจะได้กลายเป็นเบา
ถูกต้อง
ได้ข่าวว่ามีมือใหม่ circuit มา
เฮ้ย
ขิงกันน่าดูเลย
รับมีดรอนะพวกเรานะ
ผมก็ไม่ได้น้อยหน้าใครแต่ถ้าเกิดเอารถ weight เดียวกันมาผมก็พร้อมที่จะสู้
ขิงหน่อยพี่มาขิง
หน่อยเฮ้ยทีมพวกเรามีรถว่างคันสองคัน
เผลอๆองค์โด้ที่บอกว่า10คัน11คันเนี่ยอาจจะโดนพวกผมก็ได้
เอาเป็นว่าสำหรับปีนี้เราติดตามกันนะครับฝากติดตามผลงานทุกคนเลยนะครับโอเคไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ